สวัสดีครับทุกท่านทุกท่านครับผมอยู่กับสู่ช่องของเราครับผมเก่งวันนี้อยู่กับเกม Peggle ครับกับซีรีส์เกมไถ่บาปนะฮะเกมในวัยเด็กที่เคยเล่นแล้วกูเชื่อว่า มันไม่ได้ซื้อมาถูกต้องแน่นอนนะ ยังถามว่าทุกวันนี้โตขึ้นมาซื้อถูกต้องไหม ก็มีบ้างที่ไม่นะ วันนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่าน 8 เนาะเป็น Lucky Spin for the Win กับ Master Warner Butter Rabbit นะครับเขาจะหมุนวงล้อแล้วก็ลุ้นเอาว่าได้อะไรนะ ก็เหมาะกับพวกเราคนเค็มๆกาชานะฮะ Multi-Balls แล้วก็ได้พลัง Multi-Ball กระจายออกมาเลยนะ โอ้ เปลืองนะน่ะ ไม่ในความของว่า Multi-Ball กูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยครับ มันไม่ลงไม่อะไรเลยอ่ะ แต่ว่าเรื่องเค็มๆเรื่องกาชานี่ ไอเราเองเนี่ยก็เป็นคนที่ บางอารมณ์ก็เล่นนะเกมกาชาบางอารมณ์ก็แบบไม่อยากเล่นอยู่ดีแบบ รู้สึกแบบ โอ้เปลืองเงิน เราเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า ทำอะไร ไปเติมเกมอื่น ไม่แต่ส่วนใหญ่เราจะเป็นพวกซื้อเกมนะเราชอบเกมเล่นคนเดียวเนาะ แล้วก็เกมจำพวกสะสมการ์ดสะสมฮีโร่เนี่ยจะเล่นบ้างฮะ แต่ว่าเล่นยังไงเราก็จะอยู่ในลักษณะของสายฟรีนะเพราะว่า ผมไม่สามารถเอาเงินถุงเงินถังไป ตัวละครอะไรได้ขนาดนั้นนะเนาะ มันใช้เงินเยอะไปหน่อยนะฮะ กับบางเกมที่เป็นแบบเกมจีบผู้ชายอย่าง ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีแบบว่าไอเอเดนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่อาจจะบอกว่าอันนั้นมีแบบ โอ้ฉากสุดโสแอนิเมชัน live 2D ด้วยอะ อันนั้นถ้าจำไม่ผิดนั่นคือถ้าไม่เติมนี่ก็ไม่ได้ดูนะ ตังไม่จ่ายห่ำไม่ได้จับ Flower Power แล้วก็มีอะไรกัน ไอ้ Love and Deep Throat อ่ะ อันนั้นเหมือนก็ ฉันก็เคยแวะไปเล่นนะหลับก่อน <laughs> คือแบบ การได้เจอกับผู้ชายมันก็ดีอะค่ะแต่ว่า พอมันต้องเข้าส่วนที่เป็น gameplay อะ ไม่ไหวอะเล่นไม่ไหว อ้าวหมดแล้วเหรอ ลืมดูลูก มาฉันเอาแกนแรกเลย Magic Hat ลูกเด้งอย่างกระยาง อายะ อายึกอายัก เฮ้ยแต่อันนี้มันได้มากกว่าหนึ่งตาอย่างเงี้ยเนี่ย ว่าย ล่วงเร็วจัง ใครเล่นLove and Deep Space แล้วเป็นยังไงบอกผมหน่อย เพราะเราไม่แน่ใจว่ามันจะต้องแบบเติมเยอะขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยแบบแต่คือเราเห็นนะ มันมี currency หนึ่งที่ใช้สำหรับการแบบปลดล็อกซีนกับแบบกับผู้อย่างเงี้ย แล้วมันเป็น currency ที่มันไม่เติมมันก็จะไม่อยู่ในตัวเราอะ ก็เหมือนแบบอ้าวฉันต้องเปย์เงินจริงให้ผู้ชายใช่ไหม ทุกวันนี้ไม่ได้ซื้อกินนะฉันเปิดดิวลับ ขอลูกเพิ่มได้ปะ โอ้ยโอ้ตกหมดเลย เฮ้ยพีระมิดว่ะ แต่ตาเดียวเอ้ย5ตาโอเค ขอคืนครับ ขาดสตินะ สเปซบาร์ โอ้โหตอนนี้มันแทบไม่เหลืออะไรแล้วฮะ ระเบิดอะไร ค้างค้างค้าง รีบออกมาทำไมล่ะ อยู่นะอยู่ยาวๆไป หมุนวนไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ถึงไหนนะเกมกาชาใช่ไหม ก็จะมี พอพูดถึงเกมกาชาเราก็อาจจะแบบช่วงนี้ก็ต้องนึกอะไร เกมจริง Impact ใช่ไหมแบบ เกมเล่นแล้วหลับCCC หรือว่า น่องไก่ Star Rail ซึ่งมาจากค่ายเดียวกันนะ เราเป็นพวกหนึ่งคือแบบดูเป็นผู้มีความอินดี้แบบว่า ไม่ตามกระแสอะไรเงี้ย ในใจหนึ่งก็ใช่อย่างนั้นนะ แต่คือเราก็ไม่ทัชกับเกมหรือว่า art style art style ไม่ผิดแต่กับเกมอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าไม่ค่อย love เท่าไหร่นะ เราอยากเล่นนะแต่ว่า เราก็ไม่มีความรู้สึกอยากเล่นในเวลาเดียวกันอะ คือมีแค่ความรู้สึกอยากจะ ครอบครองตัวละครเฉยๆไม่ได้มีความรู้สึกอยากเล่นเกม แล้วก็ด้วยความที่เป็น element ของเกมกาชาแล้วด้วย ไอตัวที่เราชอบแบบ ฉันรู้สึกแบบต้องการคนนี้อะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่มันจะไม่ออกซึ่ง ฉันมีภูมิคุ้มกันไงว่า มันแบบว่าเคยเล่นแล้วแบบบางทีก็โลไปมันก็ไม่ออกแล้วเราสายฟรีอะโอกาสเราก็ไม่ได้มีเยอะ ไม่ได้เติมเงินถุงเงินถังเอามา ให้ผู้ชายอย่างเงี้ย แต่ก่อนเล่นอะไรแต่ก่อนผมจะเล่นKing of Fighter King of Fighter All Star Ultimate Match Online 6 8 98ที่ตอนนั้น แรกสุดมันแบบว่าเชื่อมกับไลน์อ่ะ แล้วต่อมาก็คือเน็ตมาเขาออกมาดูแลเอง ก็เปิดต่อฟิลเปิดต่ออยู่ระยะหนึ่งนะแล้วก็เปลี่ยนไปเล่นKing of Fighter All Star ที่เป็นแบบว่าเซิร์ฟของเขาเองของ Netmarble เองเลยมั้ง เล่น Netmarble บอกว่าวะ ไม่แน่ใจอ่ะ เราเล่นเกม fighting เพราะอะไร ผู้ชาย <laughs> คือทีมในทีมไม่สนใจ stat อะไรเลยเว้ย ในทีมคือมีแค่ผู้ชาย ผู้ชายเท่านั้น ตัวละครชายเท่านั้น แข็งแกร่งบึกบึนโจมตีแรง แล้วพอจัดทีมไปอ่ะมันจะมีตัวหนึ่งอ่ะที่แบบมันเหมือนแบบ เอามาฆ่าทีมผู้ชายมันจะมีตัวแล้วเจที่บอกว่าผมปิดหน้านิดนึงอ่ะ เชอรี่เอมี่สักตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้อ่ะ คือแบบตัวนั้นมาฆ่าทีมชายเลยอ่ะตัวผู้ชายตีตัวนี้แทบไม่เข้าเลยอ่ะ จะคูณกูให้กูทำไมไม่ต้องคูณ มันไม่ผ่านหรอกรอบเนี้ย ก็แต่นับฟรีบอลเหรอโอเคได้คูณก็ได้ เขาเรียกเป็น fetish ได้ไหม เราชอบ fighter แบบ ใดๆแบบ การเสพสื่อ ลามกนะ ไม่เรื่องนี้พูดได้เหรอวะ เฮียมันเด็กเล่นเนาะแต่มาพูดเรื่องแบบนี้นะ แต่เอาเหอะไหนๆเราก็รายการเราพูดอะไรก็พูดนะ ว่ามันจะมีแบบว่าที่แบบเขาชอบแต่งเป็นแบบ fighter แบบนี่มันมีแบบกาชิมูชิใช่ไหมอันนั้นก็เป็นแบบ มวยปั้มเกเร กาชิมูชิอ่ะ กาชิมูชิเองอาจจะไม่ได้ชอบไปแบบติดตามดูแล้วแต่ว่า ประมาณนั้นอ่ะมวยปั้มเสียวๆอ่ะ คูณ3อีกแล้ว โอเค เราสามารถให้อันนี้เด้งไปโดนนู้นได้ปะมันได้นะแต่ มันต้องเล็งดีนิดนึงพลาดสักที ลงไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงเคลียร์กับกูดิ มาเคลียร์กับกูดิ อีกทีดิ ยังไงนะ ทำไมไม่ลง กู save เลยทำไมไม่ลง why ได้ไงอะ King of Fighter นี่ผมมีความรู้สึกนะซีรีส์เนี้ยมันซีรีส์ที่แม่ง พระเอก มาทำไม <laughs> มี เคียวไว้ทำไมวะ แบบไว้เดินเรื่องอะ ว่าจริงๆสปอตไลท์มันจะตกไปอยู่กับตัวละครไหนก็ได้ใช่ไหมที่แบบคุณรู้สึกสนใจอย่างเงี้ย คุณชอบใครก็ สนใจคนนั้นอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นต้องแบบอยู่กับตัวหลักตลอดเวลา เราก็ ที่เกมแบบ fighting มันก็น่าจะเป็นประมาณนี้ โดยเฉลี่ยหมดเนาะ แบบ เราสนใจใครก็ concentrate กับคนนั้นอะไรเงี้ย เราเหมือน main ตัวไหนเงี้ยแต่ว่าถ้าผมไปเล่นแบบเป็นที่ Fighting Arcade อะ อันนั้นเนี่ยเล่นไม่ไหว แต่ที่จะพอแบบเป็น strategy อะไรเงี้ยไอ้พวกนั้นเล่นก็อย่างที่ผมบอกนะผมเล่น King of Fighter Ultimate Match Online ที่แบบว่าอยู่ในมือถืออันนั้นก็ไม่ใช่เป็นแบบ fighting กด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 นะหรือจะเป็น All Star ก็เป็นแบบตะลุยด่านอะ มันไม่ต้องแบบมานั่ง กดคิด combo ห่วงเน็ตอืดอะไรเงี้ยนะ มันจะออกแนวแทบจะ auto ซะด้วยซ้ำเล่นแล้วก็เพลินนะเน้นเพลินเน้นเพลินไม่เน้นจริงจัง ตัวละครที่เราชอบใน ซีรีส์ King of Fighter หาไม่ได้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอคิดก่อน มัน ใครอะ โยริก็น่าสนใจนะ มาถูกสร้างมาเพื่อเป็นคู่ปรับกับเคียวใช่ไหม แต่ว่า เราไม่ชอบพวกทวิงนะ แต่ชอบแบบพี่ใหญ่กล้ามบึ้มอะไรเงี้ยแบบกรี๊ดเลยเงี้ยโอ้โหกูกรี๊ดเลย พอกรี๊ด แบบต้องเจอแบบบอสใหญ่ๆอะไรเงี้ย มันเจอแบบไดมอนด์ อะไรก็ใหญ่ใหญ่นะ ใช้ตัวช่วยแล้ว คูณ3อีกแล้ว โอ้โหแล้วกูตาบจริงไอ้ซอกเนี้ยอันนี้กูจะยิงยังไงวะเนี่ย ใครตามซีรีส์นี้ก็ลองดูได้มั้งKing of อะ สตรีทก็ตามสตรีทก็ตามแค่ริววะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างสตรีท5ที่มันจะมีคู่อย่าง อะไรอะลุคเจมมี่ใช่ไหม มีอยู่ ก็คู่นั้นก็ ใช้ได้อยู่นะครับมีศิลปินสร้างสรรค์ผลงานเอาไว้ก็ นับว่าได้ดีทีเดียว แล้วตัวลุคมันในนี่ดีด้วยนะ เป็น element ชั้นดีเลยอะ เป็นวัตถุดิบ ที่แบบว่าเลอค่ามาก กับการสร้างซิสสร้างพร โดยบิวที่ใหญ่ด้วยอะไรหลายๆอย่างนี่ ทำให้แบบว่า สนองความต้องการ หลายคนได้อย่างไม่ยากนักนะ อ๋อได้บอลเพิ่มโอเค รอบนี้ให้แต่โอกาสนะ ฝีมือนี้จัดการเอาเอง ก็มันมีเดี๋ยวนะมันมีตัวไหนอีกตัวนึงวะ ตัวที่มัน ใส่ชุดดำคอเต่า หัวเหลือง จำชื่อไม่ได้อ่ะ ไอตัวนั้นก็ character ก็ดูน่าสนใจดี ก็เห็นแล้วก็รู้สึกชอบอยู่เหมือนกันนะ สูงไป ยิงหลายเม็ดละ ไม่คิดอะไรละ ชอบให้กู บางทีก็เกรงใจนะ ขาด40แต้ม ไม่ถึงอยู่ดีอะเหลือเกิน เอาบอลเพิ่มไปแล้วกัน โอ้โห ยิงด้วยความโกรธเกลียดเราไม่ได้คิด <laughs> อะไรแล้วตอนนี้ ถามมิงช่างแม่ง ยิงถึงไหมครับลูกสุดท้าย ลงไปเลย10,000อ่ะ มึงเด้งเยอะมันก็ให้กู10,000เดียว อ่ะเปลี่ยน master นะครับ โอ้เดี๋ยวนะ อีกระต่ายมันก็เล่นไปกูก็ หลายนาทีนะ เพราะว่าจะได้จบแล้วนะ Master Lord Cinder Bottom เอ้าเป็นแบบ เป็นลับเหรอ Green Peg Fireball Burn the Path Burn the Path มึงเผาเลยเหรอ ตาหน้า Fireball ดูจากหน้าตาแล้วโอเค น่าจะแรงจริง เฮ้ย มันเด้งกับไอ้นี่แล้วก็ได้นะ เอ้ยประยุกต์ได้แล้วเอามังกรมา Hot Star ได้บอลด้วยร้อนด้วย โอ้ยนอ เราพูดเรื่องไถ่บาปตัวเองมากดีกว่า ซีรีส์นี้ทำมาเพื่ออะไรนะเราบอกไปเนาะว่าเราทำมาเพื่อแบบว่าเหมือนเป็นการไถ่บาปตัวเอง ถามว่าทุกวันนี้ ยังมีเล่นเถื่อนๆบ้างไหม ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังมีอยู่ ก็คือยังเล่น แต่ว่าก็ในปริมาณที่น้อยลงแล้วก็ถ้าไม่ขัดสนจริงๆเราก็ซื้อเอา ดีกว่าเพราะว่ามันก็เก็บไว้ในไลบรารีเราเวลามาเข้าถึงมันก็ สะดวก มันง่ายกว่ากับการเข้าถึงเกมที่แบบเราซื้อไว้แล้วเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่าจะมีอะไรแถมมาด้วย เพราะหลายหลายทีไปก็เหมือนจะได้ของแถมมาเยอะอยู่นะ มาแวร์ไบที่ทำงานกันจ้าละวันเลยทีเดียว โอ้ยมันจะมีเรื่องอะไรซอฟต์แวร์เถื่อนนี่ใช่ไหมที่แบบว่าจะเป็นปัญหาดราม่ากันได้ คือที่เป็นองค์กรอะไรเงี้ยก็ควรไปซื้อซะให้มันถูกต้องใช่ไหมแต่ว่าไอ้เรามันปุถุชนคนธรรมดาจะ บางทีโอ้โห เขาก็รีดเลือดกับเราอะแบบ ค่าซอฟต์แวร์แพงชีพหายเลยอย่าง Adobe อะ Adobe โคตรแพงเลย ซึ่งผลิตภัณฑ์คุณแม่งโอเคเว้ยแต่ พี่ก็แพงเกิน แบบพี่ทำให้ใครใช้ครับเนี่ย Adobe แพงมากคือแบบ การจ่ายแล้วไม่จบนี่มันเป็นอะไรที่มันน่าหงุดหงิดนะ คือ การได้เป็นแบบ Subscription มันก็ ไม่ได้แย่นะฮะ แต่ที่มันไม่ค่อยดีก็คือพอมันไม่จ่ายขาดมันจะเป็นแบบ ภาระผูกพันน่ะ เข้าใจเนาะ มันต้องมานั่งจ่ายกันเรื่อยๆแบบว่าโอเคเราหาเงินก้อนได้เท่านี้เว้ยแต่ว่า เงินก้อนนี้คือต้องไปจ่ายทุกเดือนทุกปีอะไรเงี้ยจ่ายเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณที่มี Adobe สำหรับนักศึกษานะ ช่วยประทังชีวิตไว้ได้ แต่ถามว่า ถ้าอยู่ในจุดที่ ไม่ได้ใช้เมลของมอได้แล้วอะไรเงี้ย ก็แคก ทุกวันนี้ก็ต้องใช้แคกกันไปนะ จ่ายไม่ไหว แต่จริงๆกับพิจารณาจะย้ายไปบอกว่าโปรแกรมที่มันฟรีอย่างDaVinci Resolve อะไรเงี้ย ก็ ยังตะขิดตะขวงใจอยู่อาจจะไปหรือไม่ไปดีอะไรเงี้ย แต่ว่าน่าจะดีกับตัวเรามากกว่าฮะถ้าเราไปหนึ่งคือเราจะได้ใช้เวลาช่วงนี้ในการ transition ตัวเองเปลี่ยน การใช้ เอาเลยเผาไหม้ ไปไม่อยากดู Final Score ช่างมันนะ เลยนะ อันนี้อีกอันนึง แน่นอนว่าต้องเอาบอลคืนทุกครั้งนะ ใช้เหมือนไม่ได้ใช้อะไรเลย ดีฮะดีดี เป็นตัวช่วยที่ดีฮะ ถึงไหนล่าสุด Adobe แพงโปรแกรมตัดต่ออยากไป DaVinci Resolve แต่ว่า ยังไม่ได้ลองเท่าไหร่ ยังไม่ศึกษาอะไรเพิ่มเติม รู้สึกว่า DaVinci Resolve จะเป็นแบบเป็น node ปะที่ว่าอยากได้เอฟเฟกต์อะไรก็เอาอันนี้เข้ามาแล้วก็ลากแล้วก็เชื่อมหากันอะไรเงี้ย เหมือนจะอย่างนั้นนะ ซึ่งมันเป็น visual มันแบบออกไปแนวทางภาพอะแต่ว่า ถ้าเป็น node โยงๆอย่างนั้นผมว่ามันใช้ยากกว่า Adobe ที่แบบว่า ตอนทับเป็น layer นะคือมันจะงงในการแบบมาต่อกันแล้วแบบเอ้ยอะไรก่อนอะไรหลังเนี้ยมีเหมือนกันนะ อีกอึ๊บสีม่วงด้วย ขอบคุณครับ อ่ะอาจจะเริ่มยากแล้ว ขออนุญาตนะผมไม่คิดนะว่า แต่งลงงั้นไปเลยอะ เกินไป อันนี้เดี๋ยวต้องรอมันวิ่งมาฝั่งนี้ เอาแล้วฮะ กระเด้งไงดีฮะ โอเคอยู่โอเคอยู่ ใช้บอลเปลืองได้อยู่เนาะ โอเคได้คืนด้วยนะฮะ เรื่องที่คุยหายไปจากหัวเพราะว่า ตั้งใจเล่นแล้วอ้าวจะคุยเรื่องอะไรนะจะพูดเรื่องอะไรนะ You Mastery มา Greatly Please Me My Student เหลืออีกนิดหน่อยนะจัดการเอาเองได้เลย โอเคโอ้โหแต่ ผมนี่หนามากครับต้องโดนแน่นอนนะ หนาขนาดนี้ เอ๊ะเกมไม่รักกูแล้วเนี่ย โอเคเกมรักกลับมารักกูแล้ว เอาใหม่ได้ไหมขอเลย ผม ทนเล่นไม่ได้แล้วขอ restart มันมีโปรแกรมตัดต่ออื่นใดไหมที่มันอิดฟรีอ่ะ ไม่เอา CapCut นะ CapCut แม่งฟรีปลอม ผมใช้ CapCut ตัดอะไรง่ายๆง่อยๆในมือถือแค่แหละ แบบเร่งด่วน แบบแบบ มือถืออย่างเดียวเงี้ยก็จะใช้ CapCut แต่ว่า มันเฉยๆอะ เอฟเฟกต์มันก็เหมือนดีนะแต่มันสำเร็จรูปเว้ย แล้ว ตอนนี้ยิ่งแบบ มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาหน้าเงินหรือว่าเขาขาดเงินทุนอะไรในการใช้ชีวิตวะ อยากจะเก็บกูทุกเม็ดเลยอะ จ่ายไม่ไหวหรอกนะ แผ่นธรรมดาแผ่นธรรมดาเข้าใจคำว่าแผ่นธรรมดาว่าธรรมดาคือแบบต้องเป็นแบบมาตรฐานให้กับทุกคนอะไรเงี้ย ไม่ใช่กับผู้ใช้ทุกคนแต่เป็นทุกคนที่ซื้อซะอย่างนั้น กูนี่ฮะ พี่เอาจริง พี่หิวตังค์ ผมเห็นเลยว่าพี่หิวตังค์ มองมาก็รู้ว่าโอ้โหแม่งโคตรอยากได้ตังค์จัดๆเลยอะ จะครบแล้วใช่ไหม โอเค อ้าวทำไมกูไม่โดนอันนี้วะ พอก่อนใช่ไหม เหลืออีกสองอีก10ด่านใช่ไหมหลังๆมันเริ่มยากแล้วมันจะไม่ได้แบบเหมือนแรกๆที่บอกว่าเล่นได้เพลินๆเงี้ยงั้นผมขอพอก่อนแล้วกันนะ เรื่องวันนี้เราคุยเรื่องอะไรบ้างเรามี Adobe นะที่แบบโปรแกรมแม่งแพงชิบหายนะครับเกมเถื่อน ก็ไม่ใช่โปรแกรมเถื่อนแต่ว่า ก็ต้องยอมใช้ว่า Adobe พี่แพงนะฮะ ไม่กินกุ้ง ถูกวะไม่ใช่ไม่กินกุ้งมันของตอนที่แล้ว เกมกาชา เกมกาชานะฮะว่าทำไมไม่เล่นนอกจากไม่เล่นเราไม่ดูด้วยนะมันรู้สึกน่าเบื่อ creator content creator ยูทูบเบอร์หรือว่าสตรีมเมอร์บน Twitch อะไรเงี้ยที่เอาเกม ค่ายเนี้ย เอามาเล่นอ่ะเขาไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรเพิ่มเลยเว้ย ในความรู้สึกนะอาจจะเป็นเพราะว่าเกมมันถูกดีไซน์มาให้นั่งเล่นยาวๆนานๆเนี้ย สตรีมเมอร์ก็แบบว่าไม่มีการพูดไม่มีการคุยไม่มีการแบบ อะไรกับการ เล่นเกมอย่างแบบ Honkai อย่าง Genshin อย่าง CCC เงี้ย ไม่ค่อยมี interact เลยว่าเหมือนมันนั่งเล่นทิ้งเฉยๆทิ้งจอแล้วปล่อย auto แล้วก็แบบ ไปนั่งซักผ้าทำกับข้าวอะไรเงี้ย มัน value เกมมันไม่ได้ถูก เพิ่มขึ้นมาเราก็รู้สึกว่า เราจะดูเขาทำไมวะแล้วในเมื่อเขาก็ไม่ได้แบบทำอะไรกับตัวเกมเลย ก็อยากขนาดนั้นก็ไปเล่นเองก็ได้จริงๆ patch ก็มีซับภาษาไทยไม่ต้องมานั่งแปลด้วย เรารู้สึกว่าถ้าเราเจอใน Twitch แล้วมีใครเล่นเกมเหล่านี้เราก็จะไม่ไปดู อันนี้ก็ผมก็บอกเฉยๆนะ มันไม่ได้อะไรนะครับ แค่เรารู้สึกว่า โดยเฉลี่ยแล้ว creator เขาจะไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไรให้กับเกมที่กำลังเล่นอยู่ณตอนนั้น เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยโอเคในการที่จะไปนั่งดู เพราะเขาก็ไม่ทำอะไร กูนั่งดูอะไรนะ นั่งได้ยินเสียงติ๊ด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  แล้วก็เสียงภาคตัวละครแค่นี้ ไม่เป็นไรครับไป เล่นเกมอื่นก็ได้ครับ เกมโปก็มีนะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับ ลืมติดตามชมโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือ Bluesky นะ มีอะไรก็ไปแจ้งไปบ่นไปคุยที่นั่นนะครับ เป็นกำลังใจช่องนี้ได้ด้วยการนั่งดูมันไปเรื่อยๆ กดไลค์ด้วยก็ดีนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะ จะได้แบบ มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้ว part หน้าเจอกับ Master Who นะ Who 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 Acting วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ